สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูนุสราดวงศรีแก้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คลิปนี้จะเสนอเรื่อง ยี่สิบ ม้วนจำจงดี มีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ หนึ่ง ท่องจำบทร้อยกรองคำสระไอไม้ม้วนได้ สอง อ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนได้สระไอไม้ม้วนนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสระไอไม้ม้วน หลังจากที่เราเรียนสระไอไม้มลายไปแล้วนะคะ สระไอสองตัวนี้จะออกเสียงเหมือนกัน แต่สระไอไม้ม้วนจะพิเศษ วันนี้คุณครูหนิวจะนำเสนอนะคะ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนจะใช้ ยี่สิบ คำเท่านั้นไม่มีคำที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยว ยี่สิบ คำนี้จะมีคำว่าอะไรบ้าง คุณหนูมีวิธีการจำง่ายๆ มาให้นักเรียนได้จดจำนะคะนำไปใช้นะคะ คำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะ ทั้ง ยี่สิบ คำนี้จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด หมายถึงว่าจะมีเฉพาะพยัญชนะต้น แล้วก็สระไอไม้ม้วนเท่านั้นพร้อมกับประกอบด้วยอาจจะมีวรรณยุกต์เข้ามานะคะ แต่จะมีคำว่าอะไรนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบหก ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะ ในหนังสือหน้านี้นะคะ จะมีกิจกรรมในส่วนข้างล่างนะคะ ข้างล่างนักเรียนเห็นไหมคะ เปิดแล้วเดี๋ยวคุณรอสักครู่นะคะ กิจกรรมข้างล่างเขาบอกว่าให้เราขีดเส้นคำสระไอไม้ม้วนแล้วฝึกท่อง เด็กๆเห็นข้อความนะคะ หลายๆบรรทัดที่อยู่ด้านบน บางคนอาจจะเคยได้ยินหรือเคยท่องแล้วนะคะ เป็นบทร้อยกรองนะคะ ที่นักเรียนจำเป็นจะต้องอ่านเพื่อจดจำคำสระไอทั้งหมด ยี่สิบ คำ เดี๋ยวเราจะมาอ่านตามคุณครูนะคะ คุณครูจะพาอ่านก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนได้ลองอ่านนะคะ ข้อความนี้นะคะ นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เห็นไหมคะ ยี่สิบม้วนจำจงดี เด็กๆจะเห็นถ้าคำส่วนใหญ่นะคะ จะมีสระไอไม้ม้วนอยู่ในบทร้อยกรองบทนี้นะคะ ถ้าเด็กๆได้ลองสังเกต เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆใช้ดินสอนะคะ ขีดเส้นใต้คำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนเลยนะคะ แล้วก็ลองนับซิว่าคำที่นักเรียนขีดเส้นใต้นั้นได้ครบ ยี่สิบ คำไหม ถ้านักเรียนขีดไม่ครบแสดงว่ายังหลงเหลืออยู่ในนี้นะคะ จะต้องมี ยี่สิบ คำพอดีนะคะ ที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน เป็นคำที่มีแค่ ยี่สิบ คำ ไม่มีนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ อ่ะดู นี่คุณอิ๋วทำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ คำในนี้นักเรียนดูไล่ดูตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดแรกเนี้ยจะมีอยู่ห้าคำนะคะ นะ เราทำไปพร้อมๆกันทีละบรรทัดเลยนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้ของคอ บรรทัดที่สอง ใส่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู บรรทัดที่สองจะมีทั้งหมด ห้าคำ อ่า ห้าคำนะคะ บรรทัดที่สาม จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู จะมีทั้งหมดสามคำ บรรทัดที่สี่ สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง จะมีอยู่สี่คำนะคะ บรรทัดต่อไป บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง บรรทัดนี้มีอยู่สามคำ ครบยี่สิบคำพอดีนะคะ บรรทัดสุดท้ายไม่มี เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี อ่ะเดี๋ยวอันนี้คุณหนูทำเป็นสีต่างๆให้นักเรียนได้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าคำไหน แยกเป็นคำไหน นะคะ เพราะว่าบางคำจะเขียนติดกันเด็กอาจจะสับสนงงงวยว่าเอ๊ะใช่คำเดียวกันหรือเปล่านะคะ ตามสีที่คุณครูหนูขีดนะคะ เด็กๆก็สังเกตตามเลย ทีนี้ ในบทร้อยกรองนี้นะคะ ในจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้คือเด็กๆจะต้อง อ่านท่อง ให้ขึ้นใจ เพราะเวลาเรานำไปใช้เราจะใช้ได้ถูกต้อง นะคะคำว่าผู้ใหญ่สระไอก็จริง แต่ว่าจะเป็นสระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายแต่ถ้านักเรียนท่องบทกลอนบทบทกลอนร้อยกรองบทนี้นะคะได้ เด็กๆจะรู้เลยว่า ผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นสระไอไม้ ไม้อะไรคะ ไม้ม้วนนั่นเองนะคะ อ่า แยกสีเสร็จแล้วนะคะ คุณหมิวก็ นำออกมาทั้งหมด ยี่สิบ คำให้นักเรียนได้ดูนะคะ ยี่สิบ คำนี้เป็นสระไอไม้มลายไม่ได้ จะต้องเป็นสระไอไม้ม้วนเท่านั้น เวลาเขียนเขียนให้ถูกต้องนะคะ จริงๆแล้วนักเรียนอาจจะอ่านได้ถูกต้อง เพราะว่ามันออกเสียงไอเหมือนกัน แต่การเขียนล่ะ นักเรียนจะต้องเขียนให้ถูก นะคะ วิธีการจำก็คือนักเรียนก็ท่องบทร้อยกรองให้ได้นะคะ แล้วก็จำให้ขึ้นใจ นะคะ อ่า มีคำว่าใหญ่ ให้ ออกเสียงตามเลยนะคะ สะใภ้ ใช้ บรรทัดที่สองค่ะ ใฝ่ใจ ใส่ ไหล นักเรียนสังเกตคำว่าไหลนะคะ ไหลสระไอไม้มาลายที่ครูหนิวเคยสอนครูหนิวให้ความหมายคำว่าไหลสระไอไม้มาลายหอหีบแล้วก็ลอลิง ไหลตัวนั้นครูหนิวบอกว่าน้ำไหลใช่ไหม อ่าไหลตัวนี้เป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ เขาเรียกว่าคำพ้องพ้องอะไรคะ พ้องเสียง คือออกเสียงเหมือนกันแต่รูปจะไม่เหมือนกันสระไอไม้มาลายกับสระไอไม้ม้วน ทีนี้คือสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนเนี่ยคือคำว่าหลงไหล หลงไหล โอ้ฉันหลงไหลของเล่นชิ้นนี้มากเลยนะคะ ถ้าหลงไหลจะได้ใช้ไม้ม้วนนะคะ ไม่ได้ใช้ไม้มาลาย ถ้าเป็นไม้มาลายเนี่ยจะเป็นน้ำไหล เป็นของเหลวที่ไหล ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปอ่านออกเสียงตามนะคะ ใคร บรรทัดที่สามคำแรกค่ะ ใคร ใบ ใส ใด ใน บรรทัดสุดท้าย ใช่ ใต้ ใบ ใหญ่ ไกล เก่งมากค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ คุณหมิวขอฝากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกท่องนะคะบทร้อยกรองนี้นะคะ ให้ขึ้นใจนะคะ กับผู้ปกครองก็ได้ แล้วก็กับเพื่อนกับพี่ก็ได้ หรือจะท่องคนเดียวก็ได้นะคะ ท่องครั้งแรกนะคะ อาจจะดูคลิปวิดีโอคุณหมิวประกอบด้วย ท่องครั้งที่สองคือท่องเองนะคะ ท่องครั้งที่สามคือปิดหนังสือปิดตาเลยนะคะ แล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ท่องนะคะ เป็นบทร้อยกรอง เดี๋ยวเราจะมาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มนะคะ ตามพร้อมกับคุณหมิวเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี อ่า ถ้าเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านฝึกท่องอยู่เป็นประจำนะคะ เด็กๆจะจำได้นะคะ วิธีการใช้สระไอไม้ม้วนเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคลิป หน้านะคะ คุณหนูจะมาแนะนำวิธีการใช้สระไอ ที่เป็นสระไอไม้ม้วนให้ถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การเรียนรู้ และก็จดจำ สระไอ ยี่สิบ ม้วนจำจงดีนะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ คุณครูหนูจะมาสอนเรื่องการใช้สระไอนะคะ วันนี้ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ